สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับอยู่กันในคลิปข่าวสารต่างๆในเกม LINE Rangers นะครับวันนี้ผมนำข้อมูลการ buff nerf ความสามารถ hyper ล่าสุดจากตัวเกมนะครับ อันนี้กราบขอบคุณข้อมูลนะ พี่หมีบาวนำข้อมูลนี้มาให้ดูนะครับ เพราะว่าผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีอะไรแปลกๆอยู่นะครับ แล้วก็พี่หมีบาวก็ให้ข้อมูลอันนี้มานะครับ คือเป็นการ buff นะครับความสามารถต้อนรับตัวบราวน์อัศวินอ่ะแร่หนืดนะมีการ buff ขึ้นมานะครับ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามแน่นอนตัวหนืดก็จะต้องมีการ nerf อันนี้ไม่ต้องตกใจนะ เพราะว่า สอง ความสามารถอันนี้เนี่ยตั้งแต่ออกมาแรก ๆ แล้วหลายปีแล้วนะครับ ตัวหนืดและหนืดนะครับจะมีการปรับ rate อ่า buff nerf อยู่ตลอดเวลานะครับ ซึ่งตัวเลขล่าสุดก่อนหน้านี้ผมไม่ได้ทำมานานมากแล้ว พอมาดูล่าสุดเฮ้ยไอตัวเลขเดิมเนี่ยมันก็มีการปรับขึ้นปรับลงอยู่ตลอดเวลาอ่ะฉะนั้นวันนี้อ่าเรียกได้ว่านำข้อมูลมาประกอบการตัดสินใจแล้วกันอ่าบางทีมอาจจะแบบไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะ เพราะว่าทีมเดิมตัวเดิมยังโหดอยู่แล้ว แต่เดี๋ยวมาดูกันเพื่อเป็นความรู้นะครับว่าปรับไปแล้วเนี่ยมีผลมากน้อยแค่ไหนอ่าแล้วก็ปรับตัวเลขอะไรไปยังไงบ้างนะครับ อ่ะขอแจ้งข่าวสารอีกนิดนึงแล้วกันนะ แจ้งไปหลายคลิปมาก ก็ยังมีคอมเมนต์สอบถามอยู่นะครับอ่าหลักๆคือตรงนี้นะครับในส่วนของการเล่น stage หลักอ่าหลายคนจะยังฟาร์มอยู่นะตัว พี ร้อยเพราะว่ามีขนนกใหญ่มานะครับหรือบางคนฟาร์ม rune ศักยภาพอ่าตรง rune ศักยภาพเนี่ยผมเห็นมีคนส่งมาเยอะเพราะว่าส่งคลิปมาให้ดูนะครับว่า drop rune ศักยภาพทุกรอบเลยร้อยเปอร์เซ็นต์เลย แต่พอมาดูในคลังเนี่ยได้ได้ไม่ครบอ่าได้ไม่เหมือนตอนที่ drop แบบเอ้ย drop ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแต่ดูในคลังทำไมดูได้นิดเดียวครับเช่นเดียวกันตัว Ranger ที่ drop นะอ่าขึ้นแต่ตัว drop อย่างเดียวเลยนะครับไอตัวหมุนรางวัลโบนัสอ่ะขึ้นแต่ตัว drop อย่างเดียวเลย แต่พอมาดูในคลังเป็นกบซะงั้นนะครับบทสรุปคือนะครับมันได้ตามจริงอ่าเพียงแต่ว่ารูปที่มันแสดงผลในเกมอ่ะมันดันแสดงผลเป็นแต่ตัว Ranger ตัว drop บ้างนะครับเป็น rune ศักยภาพบ้าง คือเขาแสดงรูปผิดเฉยๆ แต่สามารถฟาร์มได้ตามปกติไม่มีปัญหานะครับอ่าต้องรอตัวเกมแก้นะครับ bug ภาพต้องใช้คำว่า bug ภาพนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับอ่าอันนี้ก็น่าจะได้ไปแล้วนะ คือตัวกบบินตัวใหม่นะครับในภารกิจพิเศษนะครับ เปิดได้ร่างธรรมดาก่อนเท่านั้น สลับเป็น ultra ก่อนเท่านั้นก็จะได้กบ ultra หนึ่งตัวนะครับ ซึ่งคนที่ทำเราไม่ได้ก็คงจะได้ชดเชยไปแล้วอาจจะตรงนี้จะแจ้งมาไม่เยอะเท่าไหร่เพราะว่าส่วนใหญ่จะเปิดไม่ได้นะ คือแค่ตัวกบบินก็ยังถือว่าออกค่อนข้างจะยากเลยนะครับ อ่ะก่อนอื่นขอโปรโมท ร้านซื้อขาย ไอ ดี เกม LINE Rangers นะครับ Taro Ranger อยากได้ ไอ ดี ตึงๆ ต้องนึกถึง Taro Ranger นะครับอ่ะช่วงนี้เนี่ยเพื่อนๆกลับมาจากซีซั่นแรกๆเยอะมากนะครับหรืออาจจะพักการเล่นไปหลายเดือนนะเป็นปีนะครับกลับมาเล่นเยอะมาก เดี๋ยวเดือนหน้าโคโรโบตุลาผมเชื่อว่าเดี๋ยวกลับมาอีกเพียบอย่างแน่นอนนะครับซึ่งบางคนเนี่ยกลับมาไม่มี ไอ ดี เล่นแล้ว ไอ ดี ไม่โหดแล้ว หรือตามโคโรโบไม่ทันเฮ้ยมีโคโรโบนี้มาเปิดไม่ได้ตามไม่ทันครับไปหาซื้อที่เพจนี้ได้เลยนะครับโคโรโบคู่เทพที่ยังตึงๆนะครับแสงมืดโหดเกียร์โดนแน่นอนครับอ่าไปที่เพจนี้เดี๋ยวผมแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะ Taro Ranger นะครับอยากได้ ไอ ดี ตึงๆ ต้องนึกถึง Taro Ranger นะครับ ไอ ดี สะอาดแน่นอนเป็น ไอ ดี ที่อ่าปั้นขึ้นมาเพื่อที่จะใช้งานได้เลยอ่าอยากได้ตัวทางไหนแบบไหนนะครับหรือดูคลิปนี้เอ้ยสนใจทาง combo ไปดูที่เพจได้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะกดถูกใจเอาไว้ครับเพจนี้มีกิจกรรมดีๆอยู่เรื่อยๆนะอ่ากิจกรรมถัดไปอาจจะเป็นการกดถูกใจเพจถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน คนก็ได้นะใครยังไม่ได้กดนะครับก็ไปกดถูกใจเพจทาโร่ตามลิงก์นี้ได้เลยนะครับ อ่าโอเคมาดูตัวเลขกันนะครับแน่นอนครับต้อนรับ Ranger ตัวใหม่มานะครับอ่า Mineral Disturb นะครับก็จะเป็นแร่หนืดอ่ะทำไมผมเรียกว่าแร่หนืดนะครับหลักการทำงานก็คือเมื่อ Ranger ตัวแร่หนืดถูกปล่อยตัวมาอ่า combo วันนี้ที่แนะนำนะตัวหนืดและหนืดจะต้องเป็นตัว max เท่านั้นถ้าไม่ max จะติดไม่ดีเลยนะครับผลจะติดเนี่ยน้อยมากๆนะครับเมื่อตัวแร่หนืดปล่อยออกมาเยอะๆแล้วฆ่าไม่ตายนะครับแร่วิ่งของเราเนี่ยมันจะวิ่งช้าลงเรื่อยๆอ่าวิ่งช้าลงเรื่อยๆปกติเนี่ยเราจะอัปเกรดแร่กันอยู่ใช่ไหมนะครับมันก็ทำให้แร่วิ่งไวอันนี้แร่จะวิ่งช้าลงเรื่อยๆจนสุดท้ายแทบจะไม่มีแร่ปล่อยตัวนะครับตัวเลขเดิม ศูนย์จุดศูนย์สองสาม เพิ่มเป็น ศูนย์จุดศูนย์สองแปด อันนี้ถือว่าเพิ่มขึ้นมาเยอะนิดนึงอ่าผมเจอเนี่ยผมเลยรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยทำไมมันดูหนืดผิดปกติเหลือเกินนะครับอ่ะส่วนฝั่งตรงข้ามที่จะโดน nerf ก็จะเป็นโดน nerf ไปแล้วครับ Unit Disturb นะครับก็คือตัวหนืดนั่นเองครับเดิม ศูนย์จุดศูนย์สองสาม จริงๆเมื่อก่อนเนี่ยมันเคยลงต่ำไปเป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง กว่าด้วยซ้ำนะเพราะว่ามันเป็นทางความสามารถที่ค่อนข้างจะโกงมากๆอ่าอันนี้ปรับไปเป็นแค่ ศูนย์จุดศูนย์สอง ผมมองว่าตรงเนี้ยไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่นะเนื่องจากว่าทางตัวหนืดเนี่ย Ranger ตัวดีๆเนี่ยมันเยอะมากผมก็เลยมองว่า nerf ไปไม่มีผลเท่าไหร่มันเคย nerf ต่ำกว่านี้ตั้งเยอะเนี่ยยังโหดอยู่เลยนะครับส่วนทางแร่หนืดเนี่ยด้วย Ranger ผมมองว่ามันมีตัว Ranger โหดๆน้อยอ่ะแต่เดี๋ยวไปดูตัวบน top ตำนานกันดีกว่านะครับ อ่ะคลิปนี้เป็นคำแนะนำเฉยๆนะเพราะว่าผมบอกไปแล้วนะครับว่าทาง combo เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวหนืดแร่หนืดหยุดห้าวินาทีเพิ่มแร่ หนึ่งพัน เพิ่มแร่สามร้อยเนี่ยถ้าเราฆ่าไม่ตาย <laughs> ยังไงก็โหดเออแล้วยิ่งจับ combo มาคู่กันมันจะยิ่งโหดมากอ่ะเดี๋ยวผมขอดูสักสองทีมหลักๆแล้วกันนะครับว่าตอนนี้ combo เขาจัดเป็นทางอะไรกันบ้างอ่ะขอดูลุงนะครับคือเท่าที่ดูเนี่ยเหมือนจะอ่าหยุดห้าวินาทีตัวหนืดเนี่ยหลักๆก็จะมี สามสี่ ตัวนะครับอ่ะทางตัวหนืดก่อนที่ผมยังมองว่าก็ยังโหดอยู่แหละอยู่ใน master ขึ้นไปเนี่ยโหดแน่นอนครับอ่ะตัวแรกมายากลโอ้โหเห็นเกียร์แล้วอิจฉามากขวานนะครับในการเบนเทนนี่มาโหดเลยทีเดียวเนี่ยคือใส่กับบาวมายากลนี่โอ้โหครบเลยนะครับอ่าได้ใช้ครบทุกทางเลยนะอ่าส่วนเกียร์ที่นี้ก็โอ้โหได้ใช้ครบทุกทางจริงๆอ่ะเปิดเกียร์กันให้ได้นะครับแล้วก็พีร้อยด้วยนะอันนี้เป็นทางอ่าตัวหนืดนะครับยิ่งได้ความสามารถเก้าดาวเป็นร่างโคลนก็จะเสริมตัวหนืดให้โกงมากขึ้นอ่าเหมือนแบบเพิ่ม Ranger ให้โกงขึ้นไปอีกนะครับ อ่ะส่วนปูนะปูนี่เป็นทางไฮบริดนะครับก็คือเลือกได้สองทางเลยนะเพราะว่าเดิมเนี่ยเขาเป็นตัวหนืดอยู่แล้วนะครับถ้าความสามารถเก้าดาวเนี่ยเป็นร่างโคลนก็จะเสริมตัวหนืดเข้าไปอีกหรือจะเป็นไฮบริดใช้สองทางอันนี้จะเป็นทางหยุดห้าวินาทีซึ่งเป็น combo ที่เข้ากันดีที่สุดนะครับอ่าพิเจอร์นะครับตัวหนืดเหมือนกันครับความสามารถเก้าดาวนี่ถ้าเกิดสมมติว่าได้ร่างโคลนก็จะโหดมากอ่ะคาดว่าตัว reset อาจจะหมดนะครับเออนะครับอ่ะฝั่งนี้จะเป็นสามตัวแล้วนะ อ่ะฝั่งนี้ไม่มีนะครับก็เป็นอ่าเขาเขาร่างโคลนอยู่ในตัวอยู่แล้วไงก็เบื้องต้นสามตัวนะครับส่วนทางหยุดห้าวินาทีนี่ไอไฮบริดนี่มาแล้วนะปู่ไฮบริดนะหลายคนรออยู่ว่ามืดจะมาไหมนะครับแล้วก็ไมกี้ยังใช้อยู่นะนะครับนี่หยุดห้าวินาทีเหมือนกันนะครับแล้วก็รีไวกับเอเลนนี่เห็นไหมสุดท้ายเนี่ย Ranger บางตัวที่บางคนอาจจะบอกว่าอ่าพี่ทำไมเขาเอาออกจากตำนานมันโดน nerf แล้วเหรออ่ามีการโดนตก meta อะไรประมาณนี้นะครับส่วนตัวผมบอกไปแล้วว่ามันมีการเอาเข้าเอาออกนะเปลี่ยนทีมอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าตัวเกมมีการปรับเปลี่ยนข้อมูลตลอดผมก็เลยจะไม่ค่อยบอกตัวนี้ถ้าตอนไหนใช้ดีก็ผมก็จะใช้นะครับแต่ว่าทางหยุดห้าวินาทีเนี่ยก็จะเป็นประมาณสี่ตัวเอ้ยใช้เยอะอยู่เหมือนกันนะแล้วก็คู่นี้นี่มาใหม่บาวร็อกนี่ทำคลิปให้ดูไปแล้วคลิปสั้นไปดูทางการนะครับอ่าบาวร็อกเนี่ยก็จะเป็นหลักๆเนี่ยจะเป็นทาง damage นะครับส่วนความสามารถจริงๆเขาไม่ได้ใช้ combo กันนะแต่ด้วย Ranger มันใช้ดีแต่พอมีตัวนี้เข้ามาเสริมปุ๊บนะครับนี่แร่นืดแล้วได้ร่างโคลนอีกโอ้โหอันนี้คือ combo พันละวันเลยผมใช้คำนี้นะส่วน Ranger ตัวอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นเน้นตัวที่แบบเขาใช้งานดีจริงๆอยู่แล้วทั้งทาง skill หรืออาจจะเป็นความสามารถ hyper อย่างบ๊อบเนี่ยใช้ดีจริงๆนะครับอ่าทั้งทาง skill นะครับแล้วก็ความสามารถ hyper รอบสังหารส่วนเลมนี่ก็ยังยังติดทีม top ตำนานอยู่เรื่อยๆนะอ่ะเดี๋ยวขอดูอีกสักทีมนึงแล้วกันนะ อ่าด้วยความที่ว่ารูปมันเป็นอย่างนี้นะครับผมจำหน้าบางคนไม่ได้จริงก็เอาแบบเอาชื่อหลักๆแล้วกันนะอ่ะเดี๋ยวผมขอดู มาเฟียริต้าหน่อยแล้วกันนะ อ่านะครับอ่ะทาง ปูอ่ะไฮบริดนะครับไฮบริดตัวนืดนะครับพิชเชอร์ตัวนืดอ่ะแล้วก็ความสามารถเก้าดาวเป็นอ่าร่างโคลนอีกนะครับอ่าทีมนี้เขาไม่ใช้มายากลใช้อนุบิสอ่าอนุบิสก็จะเป็นตัวนืดแล้วก็ร่างโคลนเช่นเดียวกันอ่านะครับส่วนทางหยุดห้านาทีนี่โอ้โหใช้เหมือนเดิมนะครับเอเรนรีไวนะครับไมกี้นะครับแล้วก็ตัวไฮบริดโอ้โหใช้ประมาณเดียวกับลุงเลยนะแล้วก็ม็อบอ่าม็อบกับตัวของเรมก็ยังใช้อยู่ก็จะมีสลับแค่นิดเดียวอ่าเป็นอนุวิทย์กับตัวมายากลนะครับแล้วก็แน่นอนตัวใหม่นะบาวอัศวินครับกับบาวล็อกนี่ ใช้ประมาณนี้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวผมลองไปตีกับ ไอ ดี สาม ดูนะครับ อ่าซึ่ง ไอ ดี สาม ผมจัดเบาๆอ่า ไอ ดี สาม อ่ะอยู่ไหน โอเคผมจัดเบาๆห้าตัวนะด้วยความที่ว่า Ranger ตัวที่มันโหดๆในทางนี้มันมีไม่เยอะอ่ะผมจัดแค่ห้าตัวนี้นะครับก็เป็นตัว max นะอ่านะครับอ่าตัวยังค่อนข้างเก่านะครับจระเข้บุดุยางนะครับอ่าจเลดนะครับแล้วก็อ่าเบลล็อกนะครับแล้วก็บราวอัศวินอ่ะมาเดี๋ยวลองตีดูนะครับเดี๋ยวผมจะตีด้วยทีมที่อาจจะไม่โหดมากอ่ะจะได้เห็นกันนะครับว่า อ่ะมาเดี๋ยวลองตีด้วยทีมนี้ดูนะครับว่าการทำงานของแร่หนืดอ่ามันจะเป็นยังไงบ้าง อ่าเดี๋ยวผมผมคัดตัว Ranger นะอันนี้เป็นการทดสอบดูนะครับว่าถ้าสมมุติว่าเราใช้ Ranger นะครับที่มันอาจจะไม่ได้โหดมากนักฆ่าศัตรูไม่ตายอ่าอาจจะเป็นเน้นทางป่วนเน้นทางถึกนะครับเมื่อเจอแร่หนืดจะเป็นยังไงดูนะครับเริ่มต้นเกมมาจะไม่ค่อยมีปัญหานะครับดูแร่นะมันจะหมุนติ้วๆไวอยู่นะครับแต่ว่าเมื่อศัตรูปล่อยตัวออกมาเยอะมากๆนะครับอ่าไม่ว่าจะโดนเปลี่ยนร่างหรือโดนอะไรนะถ้าศัตรูไม่ตายนะครับแร่มันจะวิ่งช้าลงเรื่อยๆเลย นี่แร่จะวิ่งช้าลงเรื่อยๆนะครับ อ่าเดี๋ยวดูครับ อันนี้เริ่มวิ่งช้าลงแล้วนะอ่าแต่ว่าเรายังปล่อยตัวได้อยู่ถ้าเราฆ่าศัตรูได้เหมือนเป็นการแก้อาถรรพ์ทุก combo นะฆ่าตายคือจบครับแต่ถ้าเกิดฆ่าไม่ได้ครับ แร่จะเป็นประมาณนี้เลยเราจะไม่สามารถปล่อยปล่อยตัวได้ตามอำเภอใจนะครับ ต้องฆ่าศัตรูเท่านั้นดูครับเริ่มวิ่งช้าลงเรื่อยๆนะกว่าจะขึ้น หนึ่งพัน นะ ลองคิดสภาพดูครับถ้าน้องๆ Ranger ไม่ได้ลดแร่เลย Ranger แบบใช้แร่ หนึ่งพัน หนึ่งพัน เนี่ย จุกนะครับมันปล่อยตัวไม่ได้เลยนะ อ่านะครับวิธีการแก้อาถรรพ์ก็ต้องฆ่าให้ตายครับ ง่ายที่สุดเลยนะครับ อ่ะเมื่อกี้เห็นแล้วนะว่า ในส่วนของอ่าความสามารถตัวใหม่เนี่ยเมื่อโดนพัดพัดไปนะครับพัดไปอยู่นะโอ้นี่แร่ผมยังวิ่งขึ้นไม่ทันเลยนะอันนี้ฆ่าศัตรูตายแล้วถ้าฆ่าศัตรูตายขึ้นมาแร่ก็จะปล่อยทันนะครับแต่ถ้าเกิด ปล่อยไม่ทันครับเรียกได้ว่า แย่นะครับเรียกได้ว่าแย่โอ้โหแค่นี้ก็สู้ไม่ได้แล้วอ่ะเดี๋ยวผมจะลองเอาทีมหลักผม อ่าเอาทีมหลักผมมานะครับแล้วเดี๋ยวผมจะเพิ่มทีมอ่ะเดี๋ยวผมจะลองเพิ่มทีมดูนะครับผมจะใช้เป็นทางพวก อ่าเพิ่มแร่หนึ่งพันอ่ะเดี๋ยวผมจะจัดทีมเพิ่มเติมนะในส่วนของ ไอ ดี สามนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะเพิ่มแร่ หนึ่งพัน มาอีกนะครับ อ่ะจัดไปสี่ตัว โอเคนะครับอันนี้คือขนาดนี้ยังแพ้เลยนะแต่ว่าผมใช้ Ranger ทีมที่อ่าไม่ได้โหดสักเท่าไหร่ แต่เดี๋ยวพอเจอกับทีมนี้อ่ะเดี๋ยวผมจะใช้ ไอ ดี หลักในการต่อสู้นะครับ อ่าเดี๋ยวใช้ ไอ ดี หลักในการต่อสู้นะครับ อ่ะมาครับ เอาลองเป็น ทีมเดิมดีกว่าเอามาลองเป็นทีมเดิมดูครับแต่ว่าจะปล่อยตัวแบบเต็มที่เต็ม steam แล้ว ไม่มีการปล่อยตัวกักๆนะอันนี้ผมเพิ่มครับมาสี่ตัวนะครับเป็น combo เพิ่มแร่ หนึ่งพัน เข้าไปอีกซึ่ง combo ทางนี้นะครับมันเข้ากันดีที่สุดนะอ่านะครับ แร่หนืดกับเพิ่มแร่นะครับ อ่ะเดี๋ยวดูนะครับผมจะปล่อยแบบเต็มทีมเลยนะ full team นะครับ โอเคดูครับคือตรงนี้ความโกงของเพิ่มแร่ หนึ่งพัน ก็คือถ้าเราไม่กดปล่อยตัว Ranger เนี่ย ถ้าไม่ปล่อยตัว Ranger ตัวนั้นที่มันโดนเพิ่มแร่ หนึ่งพัน เนี่ยมันก็จะคาอยู่แบบนั้นอันนี้คือความโกงตรงนี้นะยิ่งมาเจอกับแร่หนืด จบครับผมใช้คำนี้เลยจบข่าวนะฉะนั้นเนี่ย combo สองทางเนี้ยมันเข้ากันดีมากๆอ่ะใครมีตัวครบ แล้วไม่มี combo ทางอื่นๆลองจัดดูได้ครับ อ่านี่พัดไปหมดเลยนะในส่วนความสามารถนะครับ อ่าเขาพัดกลับนะครับอันนี้คือปล่อยเต็มตัวเลยนะ นี่เลยครับ บรรลัยเกิดจริงๆนะเมื่อแร่หนืดมาเจอกับ เพิ่มแร่ หนึ่งพัน นะครับ โอ้โหโหดจริงๆอ่ะแต่เดี๋ยวลองดูว่าถ้าเกิดผมใช้ full team เลยใช้เป็น Ranger แบบ full team เลยของ ไอ ดี หลักก็คือใช้เป็นตัวหลักของทีมเลย จะสู้ได้ไหมอ่ะเดี๋ยวลองดูนะ อ่านะครับเพราะว่า ไอ ดี หลักของผมเนี่ย ตัวครบก็ ก็ถือว่าโอเคอยู่เพราะว่ามีตัว damage หลักๆตึงๆเพียบครับอ่ะเดี๋ยวลองดูครับ เมื่อเจอเต็มทีม จะมีผลแค่ไหนนะครับ อ่าซึ่ง ไอ ดี สามผมก็จะไม่ได้จัดตัวแบบนี้นะผมก็จะจัดตัวที่แบบว่าเราชอบเราอยากจะจัดนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองดูครับนี่เมื่อฆ่าศัตรูได้ไม่ต้องกลัวแล้ว แต่ต้องระวังอย่าพยายามยื้อนะผมบอกก่อนนะทาง combo เนี่ย ไม่ว่าจะเป็น combo ไหนก็ตามครับอย่าพยายามยื้อมากยกเว้นว่าแบบตัวเราเหนือกว่ามากจริงๆเนี่ยอันนี้ไม่มีปัญหาก็คืออาจจะแบบยื้อจนโนเทมไปนะครับอ่าเพื่อที่จะเพิ่มคะแนนในการชนะใน พี วี พี นะครับแต่ถ้าเกิดตัวแบบไม่ได้ห่างกันมากมีความสูสีเนี่ยอันนี้บางทีเจอ bot ที่มันค่อนข้างจะโหดนะนี่อย่างเงี้ยนะครับเผลอแป๊บเดียวนะครับโดนเพิ่มแร่เต็มทีมแล้ว นี่ครับส่วนแร่หนืดนะครับก็ยังปล่อยตัวได้เพราะเราฆ่าศัตรูได้นะอย่างที่บอกแก้อาถรรพ์คือฆ่าศัตรูจบเลยครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะ อันนี้เรียบร้อย อ่าสามารถที่จะทำลายล้างอาถรรพ์ได้คืออย่างที่บอกว่าทางแร่หนืดเนี่ยมันติดอยู่ตรงที่ว่าตัวเก่าๆเนี่ยมันค่อนข้างจะเยอะอ่ะเดี๋ยวผมแนะนำดีกว่านะครับ อ่าเดี๋ยวลองดูนะครับเขามีการ buff ขึ้นมาจริงแต่ด้วยตัว Ranger นะครับที่ใช้งานทางนี้มันยังค่อนข้างมีตัวโหดๆน้อยอาจจะต้องอ่าผมแนะนำว่าใช้เป็นทางเสริมจะดีกว่านะก็คือแบบว่ามี combo อะไรก็เสริมๆไปให้เต็มทีมนะครับอย่างเนี้ยในอดีตเนี่ยเมื่อก่อนเลยตอนยุคแรกๆเนี่ยแค่นะครับเทพซุดกับตัวดารุมะเนี่ยโกงจนน่าเกลียดมากแต่นี้มันคือยุคนั้นนะอ่าพอมีโยมิเข้ามาครับมีพวกนี้เข้ามาเป็นตัวยุคแรกๆเหมือนกันเนี่ยมันโคตรจะโกงเลยนะครับแต่พอมาถึงอีกยุคนึงเนี่ยก็จะเป็น combo ตัวใส่ฟรีไม่ใช่ตัวใส่ฟรีเด็ดตัวที่เปิดได้นะครับก็เป็นดูริยางจระเข้บาวไฟอ่าเพียงแต่ว่าถ้ามาใช้ตอนนี้ผมว่าไม่ไหวแล้วด้วย Ranger ตัวใหม่ๆมันโหดมาก damage มันจะยิงหายเกลี้ยงหมดเลยนะอ่าฉะนั้นเนี่ยตัวมันยังค่อนข้างเก่าตัวดีๆเนี่ยผมมองว่าก็เป็นพวกเจมม่วงนะครับสล็อตนะครับอ่าเยลลี่ก็ยังโอเคนะนะครับแล้วก็บาวร็อกนี่แล้วก็แน่นอนครับตัวใหม่ล่าสุดเลยอ่าหรือจะเป็นตัวนี้ก็ก็ใกล้เคียงกับบาวร็อกนิดนึงอ่าซึ่งทาง combo เป็นแร่อื่นเหมือนกันนะก็สามารถที่จะใช้ได้แต่มันไม่เต็มทีมครับเราก็เอาตัวอื่นมานะครับอ่าส่วนทางตัวนืดเนี่ยหลักๆมันเป็นแสงมืดและตัวเก่าๆก็ใช้ไม่ดีแล้วผมก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับก็จะมาเริ่มแนะนำตั้งแต่เจ็ดแสงนะครับบาวไมโกนนะทำเก้าดาวได้ร่างโคนก็ยิ่งโหดนะครับ อ่าบอสซีโอก็พอได้นะครับปูนี่ตัวไฮบริดเลยสองทิศทางนะเพราะว่าถ้าเกิดเก้าดาวเลือกได้ครับจะเสริมอ่าร่างโคลนเป็นเสริมตัวหนืดนะครับหรือจะเป็นหยุดห้าวิธีครับหรือตัวนี้อ่าเปิดในตู้เก้าปีครึ่งได้นะแล้วก็การันตีนะครับเปิดสี่สิบครั้งทำคลิปให้ดูแล้วตัวนี้มีอยู่นะครับ อ่านะครับแล้วก็อนุบิสเห็นไหมนะครับว่าบน top เนี่ยบางทีมเขาใช้อยู่นะอนุบิสนะครับหรือมายากลแล้วก็ล่าสุดตัวพิชเชอร์ เออนะครับฉะนั้นเนี่ย ถ้ามี combo ผมแนะนำว่าทำทาง combo แต่มันไม่ครบหรอกเราอาจจะต้องรวมๆหลาย combo สักนิดหนึ่งครับอย่าง ไอ ดี หลักของผมเนี่ย ก็ไม่ได้เน้นอะไรมากมาย ถ้าจะใช้ทาง combo จริงๆนะผมมองว่าตัว max สองตัวบวกเกียร์ปล่อยตัวไวหรือถ้าเกิดทำเป็นเก้าดาวได้ร่างโคลนในกลุ่มบางความสามารถนะมันจะยิ่งโหดมากอย่างผมเนี่ยหยุดห้าวินาทีนะครับผมใช้เยอะมากนะครับใช้เอเรนครับใช้ไมกี้นะครับใช้รีไวนะครับอ่าใช้รูเดียสนะครับแล้วก็ใช้ปูไฮบริด เรียกได้ว่าห้าตัวนะครับส่วนตัวนี้ผมใช้สอง สอง combo เท่านั้นนะครับ อ่าจริงๆผมสามารถเพิ่มได้นะเพียงแต่ว่าม็อบเนี่ยพอออกปุ๊บทีมอ่อนแอเลยเลยไม่เอาออกนะครับส่วนแน่นอนลูกรักของผมนี่สาวน้อยสองสาว ทำเก้าดาว max และผมใช้ยาวๆอ่ะเดี๋ยวลองไปเล่น พี วี พี ดูดีกว่านะครับอ่ะอัปเดตอะไรอีกก็ไม่รู้ อ่ะระหว่างเล่นครับตัวเกมมีอัปเดตเข้ามาไม่แน่ใจอาจจะแก้เรื่องของไอ้ bug ก็ได้นะรูปแสดงผลนะครับอ่ะเดี๋ยวลองไปเล่น พี วี พี นะครับ อ่าด้วยทีม combo ที่ผมมีนะกับตัวที่เป็นลูกรักอาจจะไม่ใช่ทาง combo อย่างที่บอกนะคือ Ranger เนี่ยมันสามารถจัดเต็มทีมได้โอ้โหมีมูตัวใหม่อ่ะเดี๋ยวค่อยรีวิวนะ อ่าเขามีตัวบินอ่ะเดี๋ยวลองเล่นดูดีกว่า มีตัวบินเดี๋ยวเราจะต้องพึ่งนะครับ อ่าตัวเอมิเลียนะครับซึ่ง stun ว่องไวนะครับแล้วก็ม็อบอ่าม็อบก็จะลอบสังหารได้ทั้งภาคพื้นแล้วก็ตัวบินนะครับเดี๋ยวลองดูนะ combo สามารถเกิดได้ทั้งเกมนั่นเองแล้วก็เกมตั้งรับนะเพียงแต่ว่าเกมนั่นเองเนี่ยเราจะไม่เห็นว่าศัตรูเนี่ยมันโดนอะไรบ้างอ่าจนกว่าเขาจะเริ่มปล่อยตัวไม่ได้นะครับ อ่าซึ่งไม่ว่าจะเป็นตัวหนืดหรือแร่หนืดนะครับสุดท้ายคือ Ranger จะปล่อยตัวไม่ได้เลยหรือปล่อยตัวได้น้อยมากๆมีผลนะเมื่อโดนความสามารถไปเต็มๆนะครับ อ่ากบบินนะ อ่า stun ไม่ติดด้วยนะครับอ่าม็อบม็อบช่วยหน่อยม็อบก็ไม่ช่วยอ่าหายอ่าโดน stun ไปแล้วครับโอเคแบบนี้สบายใจได้ นี่ อ่าครับอ่าแต่ว่าอย่างที่บอกนะผมจะเน้นจุดนี้เป็นหลักนะครับเพราะว่า ไอ ดี สายฟรีนะครับหรือเติมน้อยเติมไม่เยอะเล่นไม่นานครับ combo ที่ดีที่สุดก็คือ combo ที่เปิดได้เราไม่สามารถเลือก combo ได้นะครับจากนั้นเนี่ยหยิบจับ Ranger ตัวที่ใช้งานดีแค่นั้นพอนะครับอ่าซึ่งลีก top ตำนานผมบอกไปแล้วผมไม่เคยไปสนใจนะครับว่าเขาเอาตัวไหนออกอ่าตัวไหนเอาเข้าเราสนใจเพราะว่าแสดงได้เลยว่าเฮ้ยตัวนั้นใช้ดีใช้โหดอ่าแต่ตัวที่เอาออกผมจะไม่สนเพราะว่าบางตัวมันยังใช้ดีมากๆในลีกอื่นๆอ่าฉะนั้นเนี่ย ผมไม่ได้จัดทีมตามตำนานสักเท่าไหร่นะผมจัดทีมตามที่เราเปิดได้นะครับ เออนะครับเพราะว่าตำนานจะเป็นลีกที่เขาแบบปรับเปลี่ยนทีมตลอดเวลานะยิ่งมีตัวใหม่ถ้าเป็นตัวใหม่ที่ดีครับแน่นอนเขาก็จะใช้อยู่ในเดือนนั้นๆก่อนเลยนี่อย่างไมกี้เนี่ยผ่านเดือนมาแล้วยังติดทีมอยู่นะอ่านะครับคำตอบต่อไปคือ collabo ตุลาคมว่าจะทำให้ Ranger ตัวไหนหลุดอ่าไมกี้จะหลุดไหมอ่าในทางตัว reset นะครับกลายเป็นว่าพิชเชอร์นะครับก็ยังโหดอยู่เป็นตัว reset เหมือนกันที่หลายการหลายคนอาจจะคาดการณ์ว่าเฮ้ยมันอาจจะมีการโดนแทนไหมก็ไปโดนครับ เรมก็ยังอยู่ครับกลายเป็นว่า Ranger บางตัวอาจจะต้องมีการเบียดเอาออกนะครับจุดนี้เป็นจุดหนึ่งนะที่มีปัญหาสำหรับคนที่แบบตัวเต็มทีมแล้วเขาอาจจะอยู่ในระดับ master อย่างเงี้ยนะครับอย่างของผมเนี่ย ปวดหัวเหมือนกันนะการเลือกเอา Ranger ตัวใดตัวหนึ่งออกนะเพราะว่าบางทีเนี่ยเอาตัวที่แบบเฮ้ยเราอาจจะไม่ชอบมากที่สุดลองตัดใจเอาออกดูซิปรากฏทีมเน่าอ่ะทีมเน่าอ่ะผมใช้คำนี้เลยทีมมันเน่าขึ้นมาแบบเนี้ยมันก็เลยตัดสินใจลำบากนะว่าแบบว่าเฮ้ยเอาตัวไหนออกดีวะพอเอาไปแตะบางตัวอย่างของผมเนี่ยผมเคยแตะม็อบไปทีนึงแล้วแบบโอ้โหตั้งรับแดงเถือกเลยครับ ไม่ไหวครับก็เลยต้องเอาแบบเอาเข้าทีม เออนะครับอย่างอนูบิสเงี้ยผมลองเอาออกเหมือนกันครับเกมตั้งรับเนี่ยกลายเป็นว่ามีปัญหาเหมือนกันเพราะอย่างอนูบิสเนี่ยของผมเนี่ยคือมันก็ยังช่วยขวางขวางได้นะ อ่าเพราะว่าอย่างเอเลนข้ามไปนะครับ เอเลนก็เห็นแล้วล่ะนะครับเอเลนรีไวเนี่ยบอกตรงๆครับโดน nerf ไปบ้างแล้วนะครับแต่ว่าการใช้งานของเขาเนี่ยรวมถึงความสามารถ hyper เนี่ยมันยังเถื่อนอยู่อ่ะเมื่อเทียบกับ Ranger ตัวทั่วๆไปนะผมถึงบอกว่าการโดน nerf ของ Ranger เนี่ยหรือความสามารถเนี่ย ถ้าสมมติตัว Ranger มันยังโดดกว่าตัวอื่นๆอ่ะคือเก่งโดดกว่าตัวทั่วไปอ่ะมันก็ยังเก่งนะ อ่าอันนี้ไม่มีปัญหาครับเมื่อเจอ combo แบบไหนก็ตามแต่ถ้าเกิดเราฆ่าศัตรูได้นะครับนี่ตัวใหม่ผมก็ยังไม่มีนะก็เรียกได้ว่า combo ทางเดิมๆก็ยังใช้ประโยชน์ได้ดีอยู่นะครับ อ่าอย่างตัวอื่นนี่บอกเลยนะครับว่าลดมานิดเดียวไม่มีผลเมื่อก่อนลดเยอะกว่านี้อีกเออนะครับอันนี้คือลดมานิดเดียวครับแทบไม่มีผลเลยครับส่วนทางแร่หนืดเนี่ยเรียกได้ว่ามีผลแหละแต่ด้วยตัว Ranger อาจจะน้อยครับก็ต้องไปเน้นทาง combo แล้วกันนะ อ่าอื่นๆครับนำมาผสมกันครับอย่างเมื่อกี้เห็นแล้วนะอ่าแร่หนืดกับกับเพิ่มแร่หนึ่งพันเนี่ยคือบรรลัยเกิดจริงๆนะ มันผมว่ามันโหดอ่ะคือถ้านำสอง combo นี้มารวมกันได้เนี่ยมันจะมีตัวโหดๆอยู่นะครับแล้วก็ในลีกที่ยังไม่ได้ถึงขั้นสูงมากนักเนี่ยอ่าปลายปลายลีกเป็นประมาณสักเพชรหนึ่งเนี่ยผมว่ายังถือว่าโกงมากๆนะครับสำหรับแร่หนืดกับเพิ่มแร่หนึ่งพันใน master ผมก็แพ้นะ บางทีเนี่ยเจอทาง combo ที่แบบว่าเราตีฆ่าเขาไม่ตายนะครับอ่ะอย่างนี้ถือว่าเป็น combo ที่โหดมากอ่ะเดี๋ยวลองดู ก็ต้องไปวัดใจกับ bot นิดหนึ่งนะครับ อ่าเพราะว่าถ้าเกิดเราไปเจอ bot ที่โหด ฆ่าไม่ตายเกียร์มีผลครับมีผลทุกอย่าง แต่ว่า bot เนี่ยตัวสำคัญเพราะว่า bot มันจะค่อนข้างสุ่มนะครับถ้าเกิดเราไปเจอ bot สุ่มที่โกงๆครับ ไอ้แต่ผมอยากได้บาวอัศวินว่ะเพราะว่าเดือนนี้มันผลักค่อนข้างจะโกงนะครับ แล้วก็หยุดอ่า อะไรเขาเรียกอะไรอมตะอมตะสมบูรณ์แบบเหรอบาเรียสมบูรณ์แบบห้าวินาที คือผมว่ามันวิ่งไปข้างหน้านะแล้วช่วยแบบผลักศัตรูแบบประวิงเวลานะคือใช้คู่กับเลมอ่ะอ่ะใครแบบเปิดได้ใช้คู่กับเลมช่วยมาบิวผมหน่อย <laughs> ผมอยากได้เหมือนกันแต่ว่าเปิดไม่ได้นะผมเปิดจน ตั๋วหมดนะครับไม่ใช่ว่าผมไม่เปิดนะผมเปิดจนตั๋วหมดไปแล้วนะเพราะดูนะครับว่าเรมเนี่ยขนาดผลักเนี่ยห้าร้อยห้าสิบจุดนะครับเรมยังถือว่ายังติดดียังช่วยได้เยอะนะครับยิ่งถ้าเกิดได้บาวสวินมาผลักหกร้อยหกสิบจุด โอ้ผมบอกเลยนะครับว่าช่วยได้เยอะเหมือนกันแม้ว่าผลักแล้ว Ranger จะไม่ตายอ่านี้ต้องบอกแบบนี้ก่อนเพราะบางคนมองว่าผลักไปกองกองรวมกันไม่ตายเดี๋ยวมันก็วิ่งเข้ามาหาเรานะครับแต่มันก็ทำให้ทีมเราเนี่ยสามารถที่จะอ่าปล่อยตัวอื่นๆสร้างกลุ่มขึ้นมานะครับ อ่าเป็น damage ที่เพิ่มเติมขึ้นมาได้นะครับผมก็เลยมองว่าเฮ้ยมันก็โอเคนะแค่หาที่ยืนให้มันหน่อยมันอาจจะหาที่ยืนยากสักนิดนึงนะครับ ดูนะครับเอเรนยังกระโดดเป็นจิงโจ้นะครับแล้วก็ผลักศัตรูดูนะถ้าสมมุติเราไม่มีผลักศัตรูเนี่ยโอ้โหมันมาทับกองอยู่ที่หน้าป้อมเรานะครับยังไงก็เละทีมผมยังไงก็ไม่รอดครับแต่เงี้ยพอมีการผลักออกไปนะครับ คือถ้าเกิดผมไม่มีเลมนะผมคงจะตามล่ายิกๆอยู่เหมือนกันนะครับ นี่แต่พอมีปุ๊บก็ ช่วยได้ครับถือว่าช่วยได้เยอะตะเกียร์สำคัญนะโดนแน่นอน <laughs> โดนแน่นอนยังไงก็สำคัญครับคือมันจะช่วยได้เยอะกว่านะครับ อ่าโอเควันนี้ก็มาให้ข้อมูลข่าวสารประมาณนี้ครับอากาศขอบคุณข้อมูลจากพี่หมีบาวนะครับว่าแร่นืดมีการ buff ขึ้นมานะครับเห็นผลนะผมเห็นผลผมเจอผมเห็นผลเลยครับแต่ว่าต้องไป combo เพิ่มเติมสักนิดหนึ่งนะครับส่วนทางตัวหนืดเนี่ยแม้ว่าจะโดน nerf มาแต่ผมมองว่าไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ทาง combo เดิมๆถือว่ายังใช้งานได้ดีอยู่อันนี้ก็คือเป็นนำการนำข้อมูลมาให้ได้รับทราบนะเผื่อบางคนเนี่ยอาจจะมีผลต่อการจัดทีมหรือเลือกปั้นก็ได้นะครับโอเคทิ้งท้ายกันด้วยร้านซื้อขาย ไอ ดี เกม Line Ranger นะครับ Taro Ranger อยากได้ ไอ ดี ตึงๆต้องนึกถึง Taro Ranger นะครับอาสาย ไอ ดี นะไม่มี ไอ ดี เล่นไม่มีตัวโหดตามไม่ทันแล้วนะครับก็แนะนำให้ไปดูที่เพจนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะ ไอ ดี สะอาดแน่นอนครับเป็น ไอ ดี ที่ปั้นมาเพื่อที่จะใช้งานได้เลยแกะกล่องใช้งานได้เลยนะครับกดถูกใจเพจเอาไว้มีกิจกรรมดีๆอยู่เรื่อยๆครับส่วนสนใจ ไอ ดี ก็ดูที่เพจได้เลยครับอยากได้ ไอ ดี ตึงๆต้องนึกถึง Taro Ranger ครับไปตามลิงก์ที่แปะเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์ได้เลยนะครับเอาวันนี้ประมาณนี้ครับมาคอมเมนต์บอกนิดนึงนะว่าเมื่อกี้ผม เล่นอยู่เนี่ยมันมีการอัปเดตตัวเกมแก้บั๊กแสดงผลนะในส่วนของ stage หลักหรือยังนะครับเอาวันนี้ประมาณนี้ครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ